ว่า เมื่อเกิดมามาแล้วเนี่ยเราจะทำทำอะไรทำยังไง เนี่ยคำถามเนี่ย มันจะถามอยู่ในหัวตลอดแหละ เกิดมาแล้วเราจะทำอะไรดี เป็นมนุษย์มีมือมีเท้าแล้ว มีความรู้ มีความเข้าใจ สามารถเรียนรู้ได้ ก็เป็นโอกาส ใช่ไหม
ใช่ครับ
เป็นโอกาสที่ว่า สัตว์เดรัจฉานทั้งหลาย ไม่มีโอกาสเหมือนเราเนี่ย แม้กระทั่งเทวดาหรือพรหม หรือสัตว์นรก หรือเปรตเดรัจฉาน ไม่มีใครสามารถเท่ากับมนุษย์ เมื่อเราได้มีโอกาสได้เกิดมาเป็นมนุษย์แล้วเนี่ย มีโอกาส อ่า สามมีความสามารถแล้วเนี่ย เราควรจะทำอะไร ถ้าคนมีสติ คนมีปัญญา คนมีความเฉลียวฉลาดเนี่ย เขาก็ต้องเลือกทำในสิ่งที่ เป็นประโยชน์ต่อตนและผู้อื่นใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่า เห็นไหมล่ะ แล้วคนที่ คนแรกที่คิดจะทำประโยชน์ตนและประโยชน์ผู้อื่นเนี่ย ก็คือพุทธะใช่ไหม เมื่อพุทธะได้ คิดจะทำประโยชน์ตนและผู้อื่น จึงได้ขนานตนตนเองว่าพุทธะ คือผู้รู้ ผู้ตื่น ผู้เบิกบาน แล้วบอกต่อ ให้ผู้อื่นรู้ตาม การที่พุทธองค์ได้บอกต่อให้ผู้อื่นรู้ตามเนี่ย อุปกรณ์ที่ใช้เนี่ยก็คือปาก ที่เรียกว่าวจนะนั่นเอง ในเมื่อพุทธะเนี่ย เป็นผู้ ฉลาดหลักแหลมเป็นผู้รู้ อุปกรณ์ที่ท่านเคยใช้เนี่ยก็คือ ศาสนี ศาสนีศาสนังก็คือ คำสอนที่ออกจากปาก ของท่านเอง แต่ก่อนที่มันจะออกมาจากปากได้เนี่ย มันจะต้องมีสติมีปัญญา มีความรู้มีความเข้าใจ ในสัจธรรมของธรรมชาติ จึงจะได้เป็นพุทธะ เพราะคำสอนคำที่ออกจากปากคำที่ออกจากปัญญาคำที่ออกจากความเฉลียวฉลาดคำที่ อ่าคิดมาดีแล้ว ปฏิบัติดีแล้ว นะ อ่าเป็นคนเป็นผู้รู้เป็นผู้มีปัญญาเป็นผู้ฉลาดใน ธรรมชาติ ฉลาดใน อ่าโลกธาตุ ในพุทธกัปนี้ แล้ว อ่าบอกต่อออกมาว่าวิธีการเนี่ยเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ นะ อ่าให้ อ่าผู้คนทั้งหลายเนี่ยบนโลกใบนี้เข้าใจ แล้วก็เป็น อนุพุทธะผู้รู้ตาม เห็นไหม เมื่อรู้ตามแล้วเนี่ยแล้วก็ <coughs> ประกาศออกไปเนี่ย จะออกไปทางไหนก็ตามเนี่ย เมื่อคนได้ยินได้ทราบได้เห็น ได้เข้าใจตาม เดี๋ยวก็จะมีคนมาอัดเราเอง เราไม่ต้องไปเรียนอัดหรอก เนาะ หรือเราเรียนก็เรียนไปนะ แต่เราอัดเราก็อัดไปช่วยๆอย่างนั้นนะ สู้เรารู้เองดีกว่าเรารู้เองเนี่ยเวลาอัดออกไปเนี่ย เดี๋ยวมีคนมาอัดออกไปเนี่ยมันก็จะบอกต่อๆกันไปว่าเฮ้ย นี่ไงอาจารย์วินัยนี่ไงโอ้รู้ดีรู้มาก รู้จริงรู้แจ้ง รู้ตามพุทธะเลย เออ สามารถเป็นสัตบุรุษผู้รู้ตามเป็นบัณฑิตผู้รู้ตาม อ่าเป็นอนุพุทธะได้เลยเห็นไหม แล้วพากันมาดูสิเนี่ยแกมีสติมีปัญญา ขนาดแก่แล้วนะเออ เออ พูดทำน่าฟังมากเลยเออ เห็นไหม อันนี้ดีกว่าเปล่าไม่รู้นะ ก็ลองไปคิดดู <laughs> หรือเปล่า หรือท่านว่าไง
อ๋อ ไม่ว่าหรอก ก็ดีไง เห็นด้วยครับ
ใช่ไหม
ว่าสิ่งนี้ดี สิ่งที่ท่านกล่าวออกมาเนี่ย ล้วนแล้วแต่เป็นสิ่งดี ๆ
มีประโยชน์เป็นประโยชน์
ถ้า ถ้า คือ คำยืนยันก็อยู่ที่การกระทำ ถ้าไม่ ไม่ดีแล้วผมจะติดตามเรื่องธรรมะมาเป็นแรมปีแรมเดือน ท ยะ ได้ทำไมอะ
อืม
ก็เห็นว่าดีไง ถึงได้พยายามติดตาม แล้วก็ถึงได้คร่ำหวอด หาสมาชิกมาคุยกัน
อืม
รอให้มาคุย อะไรอย่างเงี้ย
อืม
ตอนนี้มาคุยกันเราก็สดับไปเรื่อย ๆ ที่พึงพอใจ หน้าที่เราจะจดจำไว้ เราก็จดจำไว้มานำมาปฏิบัติ อะไรที่ฟังแล้วเราทำอย่างที่เขาดีของเขา เข้ากับดีเราไม่ได้ เราก็ไม่ต้องใช้ เป็นแบบนั้นครับ
อืม
เราก็ เพราะว่าจริตเรากับเขาก็ต่างกัน จะให้เราเหมือนเขาทั้งหมดเราทำไม่ได้ เราก็ไม่ต้องทำ เราก็ทำได้บางส่วน
อืม
แล้วจริตของเราจะให้เขายอมรับไปในทุกเรื่องก็ไม่ได้ เราจะไปว่าคนนั้น อ่า พูดกับเราอย่างนั้น พูดกับเราอย่างนี้ สิ่งที่เราทำน่ะไม่ถูกไม่ต้อง เราก็ไม่ต้องเก็บมาใส่ใจ เพราะว่าเขา นั่นเขาพูด เราก็เก็บมาคิดในความไม่พอใจ เราก็ไม่ต้อง เราก็ไม่ต้องไม่ให้เกิด เราก็ยุติงดความไม่พอใจออกไป เราก็ฟังแล้วให้เป็นสิ่งที่พอใจให้มา ให้เป็นสิ่งที่เราควรจะทบทวนมัน เอามาไตร่ตรอง เป็นกระจกให้เราชะโงกมองเงาเราเป็นอย่างนั้นครับ
อืม
พอเดี๋ยวนี้ก็ใช้มองกระจก ถ้าใส่น้ำ เอาน้ำใส่กะโหลก เดี๋ยวนี้ก็ไม่ค่อยได้ใช้
อืม
ก็เลยมองเป็นกระจกเงา กระจกเงาตัวนี้เป็น เป็นทางมโน มโนวิญญาณ คือเป็นคำพูดที่ให้เกิดปัญญา ให้เป็นกระจกทางปัญญา เราก็ใช้มาส่องตัวเราว่าเราบกพร่องอะไร ที่เรามาปฏิบัติธรรมเนี่ย เราจะขจัดข้อบกพร่องของตัวเรา เพราะทุกวันนี้เราก็รู้ว่าเรายังพร่องอยู่ พร่องอะไรบ้าง สิ่งที่เขาพูดมาน่ะ ตรงกับความบกพร่องของเราหรือเปล่า ที่เราควรจะปรับปรุง ให้เติมให้เต็ม เติมให้งดงาม อย่างนั้นแหละครับท่าน ผมก็เลยฟังท่านอยู่ ก็ฟัง ฟังทุกวันเลยเนี่ย
ท่าน ใคร ใครที่รู้ เอ่อที่เป็นอนุพุทธะ ใครเป็นผู้รู้ อ่าและรู้อะไร นะ อ่า ปัญญาของเรา
ก็ท่านก็ท่านเป็นผู้รู้
อ่าที่เรารู้ว่า
กว่าผม ผมก็เดินตามท่านอยู่นี่ไง
อ่า ก็หมายความว่า เอ้ามีโทรศัพท์เข้า มันมันรู้จักเบอร์นี้วะอีกเบอร์มันไม่รู้